ก็คือมีคนมารอที่หน้าบ้านนะผมประมาณแบบสามถึงสี่วันอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเป็นเพื่อนผมอะไรเงี้ยครับตอนแรกผมก็นึกว่าเพื่อนแต่ว่าคือวันนั้นน่ะมันเป็นดันเป็นวันที่แบบผมไม่ได้นัดใครมาที่บ้านเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ติดต่อใครเลยผมก็เลยงงว่าเอ๊ะใครอะไรเงี้ยแล้วจนจนเขามาอีกรอบนึงก็ถึงรู้ว่าอ๋อไม่ใช่จริงๆไม่ใช่เพื่อนอะไรเงี้ยเขามารออะไรเงี้ย
เจล่าสุดเป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันที่เจอซาแซง
ครับผม
คนตาม
เอ่อ จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผม
เหตุการณ์มันเป็นยังไงที่เราโดน
ก็คือมีคนมารอที่หน้าบ้านนะผมประมาณแบบสามถึงสี่วันอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ตอนแรกตอนแรกเราก็คิดว่าเออไม่ก็ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราก็ไม่น่าจะมีอันตรายอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันดันมีวันหนึ่งที่แบบเหมือนเขามาตอนประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วก็เป็นวันที่คุณแม่มานอนพอดีแล้วผมหลับไปแล้วแล้วคุณแม่ออกมาเปิดอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออค่อนข้างเป็นห่วงก็เลยแบบเออประกาศไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยใช่
อืม อ่า คือเขามาเฝ้าหน้าบ้านเราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็มามามาไปไปครับผมใช่
เขาพฤติกรรมเขาเป็นไงตอนอยู่หน้าบ้านเราเขา
เขาก็ วันวันแรกๆก็จะมีกดมากดกิ่งแต่ว่าวันวันหลังๆก็ไม่ก็มายืนรออยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ย
โอ้ เยอะไหมกี่กี่คนกี่คน
อ่าไม่ไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็นานๆทีอะไรเงี้ยครับมามาไปไปอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม จริงๆตั้งแต่เข้าวงการมาเจเจเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ไหมหรือว่า
ไม่ไม่เคยครับเพราะว่า เพราะว่าที่ที่ที่เชียงใหม่ก็ไม่ไม่น่ามีคนรู้บ้านแล้วก็ที่ผ่านมาพอมากรุงเทพก็อยู่คอนโดมาตลอดอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ใช่แต่ว่าคือพอพอย้ายเข้าบ้านที่กรุงเทพปุ๊บแล้วอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนเขาอาจจะเห็นจากคอนเทนต์ที่ผมทำลงเองอะไรเงี้ยใช่
อ่ารูปทรงบ้าน
ใช่ซึ่งซึ่งนี่แหละก็เป็นถือว่าเป็นบทเรียนที่แบบอาจจะเอาไปปรับแก้ที่ตัวเองในอนาคตในเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆอะไรเงี้ย
เออก็ต้องระมัดระวังพื้นที่ส่วนตัวด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วอันนี้เรามีการมาตรการยังไงบ้างสำหรับตัวเราตอนนี้
เออผมก็ทำเท่าที่ทำได้ก็คือประกาศแล้วก็มีการแบบบันทึกหลักฐานไว้อะไรเงี้ยครับผม
อืม เป็นลงบันทึกประจำวันเหรอลูก
ใช่อ่าใช่ครับใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าในในส่วนที่ที่คิดว่าต้องทำเองก็คือการแบบการดูแลในส่วนตัวเองเรื่องคอนเทนต์เรื่องนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแหละใช่ครับ
ก็ต้องรอบคอบมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับที่ถือว่าเป็นบทเรียน
ที่ เราเรามีความ panic หรือกลัวหรือระวังเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรอย่างงี้ไหมเจเจ
เออ จริงๆก็ไม่ถึงกับกลัวแต่ว่ามันมันมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม
อึดอัดหรือ
กังวล
ระแวงกังวลมากกว่าครับแต่ถามว่าแบบกลัวไหมก็ก็ไม่ได้กลัวอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เขามาตามเขาก็แบบอาจจะชื่นชอบในผลงานหรือว่าชื่นชอบในตัวเราอะไรเงี้ยแหละใช่
เออ แต่ว่าถึงขั้นแบบไปกดกิ่งเรียกหรืออะไรเงี้ยก็ถือว่าคุกคามหนักเหมือนกันนะบางคนอาจจะแค่แบบไปเฝ้าๆป้วนป้วนเปี้ยนอะไรเงี้ย
ก็ ก็ก็โหดก็โหดใช่ใช่ ใช่ครับ
จริงๆเราก็ห่วงความปลอดภัยของครอบครัวด้วย
ก็เป็น ใช่ใช่ด้วยครับแต่ว่าที่ตัวตัวผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ตอนแรกคุณแม่ก็นึกว่าเป็นเพื่อนเพราะเขาก็บอกว่าเป็นอุ้ย
เออเออเออ
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนผมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ผมตอนแรกผมก็นึกว่าเพื่อนแต่ว่าคือวันนั้นน่ะมันเป็นดันเป็นวันที่แบบผมไม่ได้นัดใครมาที่บ้านเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ติดต่อใครเลยผมก็เลยงงว่าเอ๊ะ
เออ
ใครอะไรเงี้ยแล้วจนจนเขามาอีกรอบหนึ่งก็ถึงรู้ว่าอ๋อไม่ใช่จริงๆไม่ใช่เพื่อนอะไรเงี้ยเขามารออะไรเงี้ยใช่
แต่บ้านเราก็คือมีกล้องวงจรปิดมีอะไรหมด
มีมีมีหมดครับใช่ครับ
อืม
อันนี้เราจำลักษณะได้ไหมคะว่าเป็นคนเดิมห
อ่าใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าจะให้พูดรูปลักษณ์ก็ไม่ดีกว่าใช่ครับ
อืม
คนไทยหรือว่าต่างชาติ
ก็ถือว่า น่าจะคนไทยครับใช่
อืม
ครับผม
อืม
แต่โอเคโอเคครับผม
อืมแล้วหลังจากนี้ถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์ซ้ำเรามาตรการต่อไปที่มันจะแบบหนักขึ้นเราจะยังไงครับพี่เจ
เอ่อณณตอนนี้เราก็ทำเท่าที่เราทำได้มากที่สุดแล้วก็คือก็คือลงบันทึกประจำวันแล้วก็ แล้วก็มีการคุยกับทางหมู่บ้านให้เขาเพิ่มแบบรักษาความปลอดภัยดีขึ้นแล้วก็เช็คให้ดีๆมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อย่างตัวเราอยากเจอตัวเขาเลยไหม คนทำอะไรเงี้ย
เออจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้อยากไปเอาเรื่องอะไรเขาขนาดนั้นเพราะว่าเราเราก็เข้าใจเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่ณ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็คือไม่ได้มีมาแล้วไม่ได้มี
อ่าก็เหมือนเหมือนจะยังมีอยู่แต่ว่าก็ก็ไม่ไม่ได้เจอกับจะจะอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าตอนเพราะว่าตอนนี้ก็พี่พี่พี่ที่เป็นเขาเรียกหน่วยรักษาความปลอดภัยเขาช่วยดูอยู่
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
อยากจะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆไหมเพราะว่าเอาจริงๆช่วงนี้ดาราหลายคนเจอกันเยอะในกรณีที่แบบตามไปที่ส่วนตัวที่พักอาศัยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม จริงๆจริงๆผมก็ขอบคุณมากที่แบบหลายๆคนอาจจะแบบติดตามหรือว่าชื่นชอบผลงานหรือว่าชื่นชอบผมอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าถ้า ถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าถ้าสะดวกมากกว่าเราก็มาเจอกันที่งานดีกว่าอะไรเงี้ยใช่เพราะว่า คือพอ พอ พอถ้ามันเป็นผมคนเดียวเงี้ยผมอาจจะไม่ไม่อะไรเท่าไหร่แต่ว่าพอมันมีคุณพ่อคุณแม่ผมอยู่ด้วยผมแบบ ก็กลัวเขาว่าจะเขาจะรำคาญหรือว่าเขาจะไม่เข้าใจหรือว่ามันจะเกิดอันตรายต่อเขาได้อะไรเงี้ยครับผมก็ขอมาเจอกันที่งานดีกว่า
อืม